ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านสำโรงค่ะ ที่นี่คือพื้นที่แห่งความสุขและการเรียนรู้ที่เราใส่ใจในทุกก้าวแรกของเด็กๆปฐมวัย การเรียนการสอนของเราเน้นพัฒนาเด็กครบทั้ง 4 ด้าน ทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ด้วยกิจกรรมที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเหมาะสมกับช่วงวัยของเด็กๆทุกคนค่ะ เราสนับสนุนให้เด็กๆได้เรียนรู้ผ่านการเล่นและลงมือทำกิจกรรมอย่างมีความสุข เพื่อให้พวกเขาเติบโตอย่างแข็งแรงและสดใส ในห้องเรียน คุณครูจะคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ส่งเสริมให้เด็กได้แสดงออกอย่างอิสระ ฝึกฝนสมาธิ จินตนาการ และสร้างความมั่นใจผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ที่โรงเรียนบ้านสำโรง เราเชื่อในพลังความร่วมมือกับผู้ปกครอง เราจึงเปิดโอกาสให้ครอบครัวเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อร่วมกันดูแลเด็กๆ ให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ เพราะที่นี่เราเชื่อว่าเด็กทุกคนควรเติบโตอย่างมีความสุข และพร้อมก้าวสู่อนาคตที่สดใส ด้วยความรักและการดูแลที่ดีที่สุดจากเรา